เฮ้ยหวัดดี Oh no ปกอะไรวะเนี่ย ในวันนี้คุณผู้ชมครับ ผมและคุณซีจะเอาตัวรอดในป่าเป็นเวลา 99 วัน
โอ้ว้าว 99 วันเลยเหรอพี่
ไม่จริงๆอาจจะไม่ถึงกูให้ 5 วันเต็มแม็กซ์ให้ทายคุณซีมึงคิดว่ามึงกับกูนั้นจะสามารถเอาชีวิตรอดในป่าใหญ่ป่ามืดนี้ได้กี่วันวะ
กูว่าน่าจะได้สัก3 วันมั้งฮะ
3 วันเหรอวะ
มึงว่าเท่าไหร่อะ
มากไปให้ครึ่งวันพอปะ
มึงว่าเท่าไหร่ ไม่แล้วมึงดูแต่ละคนดิเนี่ย99 วันมันใช้เวลาแค่9 นาทีเองนะเว้ย
ฮะใช่เหรอ
เนี่ย
เออว่าของเราเอาแบบ
โอ้
5 นาที เฮ้ยคุณซีคือมึงยังไม่รู้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับ
อธิบายให้น้องๆเข้าใจหน่อย
map อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้เลย
ได้ใช่ได้กูเล่าให้มึงฟังคืองี้เว้ยเนื้อเรื่องเป็นแบบ
โอเค แม่งโคตรดีเลยครับไปเราไปลองเล่นกันเลย
คือเนื้อเรื่องพวกเนี้ยมึงต้องใช้ใจฟังถ้ามึงแบบใช้ภาษามนุษย์เวลาเราคุยกันอะไม่ได้ให้เราหาเด็กที่หาย
โอ้ แอด
<gasps> กูเจอแล้วคุณซี
มาไหน
นี่ไงเด็กน้อย
ไหน โอ้ my god
โอเคมุกไม่ผ่านว่ะ
เนี่ยเหรอ ไม่ใช่
มุกกูไม่ผ่านตัด
โอเคช่างมันโอเค
Oh my god I play Minecraft
เฮ้ยอันนี้เอ้ย รู้สึกนะตอนนี้รู้สึกให้ความรู้สึกเหมือนเราเล่นไอ้นี่เลยอะตอนเล่น Minecraft อะไอ้ Maze Runner วะ
เออ Maze Runner เหรอ
ใช่ปะใช่ไหม
ใช่เฮ้ยมันต้องใส่แซก
เพราะว่ามันเหมือนแบบ นี่ไงเก็บในแทรกแล้วโอ้แต่มันเป็นมุมมองแบบ
โอ้ my god ใช่เป็นมุมมองแปลกๆว่ะ
อย่าง นี้ด้วยเด็กคชา
แล้วคือ99 วันเลยเหรอ
เฮ้ยไม่แล้ว มันนานไปเปล่าวะ
Oh my god ว้าว
โว้ว โอ้ตอนนี้ไฟครบ100%แล้วเหรอ
ไฟ reach 100% อ๋อคือ map มันจะเพิ่มตามจำนวนไฟเหรอคุณซี
แล้วไงวะ ใช่เหรอ
ใช่มันเหมือนแบบ map คุณจะเปิดตามจำนวนไฟเว้ย
ไม่แล้วคุณต้องตัดไม้มาใส่ให้มันสว่างขึ้นแค่นี้นะ
น่าจะใช่มั้ง Dino Kid
<laughs> Dino Kid
Dino Kid
Dino Kid Oh my god โอ้
Oh my god โอ้โอ้โอ้มันมีการบอกกันด้วยนะเว้ยคุณซีถ้าเรากดเข้าไปดู
ใช่เหรอ
320 เมตรนะ
ใช่เหรอไหน
เนี่ยมึงดูดิมึงกด E
ไม่เห็นมีบอกเลยอ๋อเออว่า
เฮ้ยไหนไหนไหนมึงไปเลย Dino Kid
ไป ไปดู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 
เฮ้ยมึงวิ่ง ยังไงวะโอเคกูวิ่ง
Dino Kid where are you กดชิป
ละ นั่นเปล่าวะ
ไหนอ่ะ
เฮ้ย what the
พูดเหรอ fairy what the
แหม มีทูตด้วยเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะกัดเราเปล่าวะ
เฮ้ยกูว่า Dino Kid อยู่ตรงถ้ำตรงนี้มึงเชื่อกู
เฮ้ยคชาเราจะลงหมาป่ากิดเดี๋ยวกัดนะเว้ย
ไม่มึงต้องห่วงกูมีปืนพกเว้ยเป็นไงล่ะ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยอดเลยก็โอ้โหมีอาหารกินด้วย
กู ranger เฮ้ยนี่ไง
เก็บ เนื้อเก็บเนื้อเก็บเฮ้ยขี้อ๋อเลขคีเราต้องเข้าไปในนี้นี่
ใช่ อย่างนั้นเรา เอามันไปเปิดก่อนดีไหมจะได้เจอแบบเด็กหน่อย
เออเก็บเด็กก่อนก็ได้
เจอเด็กหน่อย
ไหนเด็กน้อยไง
กูว่าเรา
อุ้ยกูกลัวว่ะ
กลับฐานเราไม่ดีเหรอวะใช่ไหมกูรู้สึกแปลกๆว่ะ
เฮ้ยกูว่ากลับมาเถอะ ไปแล้วเฮ้ยคชามึงเก็บมาบ้างวะเนี่ย
ฮะเก็บมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเกมนี้มันเก็บยากเลยคุณซีมึงรอกูก่อน
โอ้ เก็บเนื้อครับเอาเนื้อวางไว้ก่อนเลยตอนนี้
แป๊บนึงนะถ้าเอาเนื้อวางกูเอาเนื้อเผาไว้ตรงไหนนี่ไงโอ้ my god
เฮ้ยมึงเผาเลยเหรอวะอู้
ใช่กินเลย
เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรคชา
ไหน เฮ้ย คุณซีมึงดูข้างหน้ามึงอะ
ไหนเฮ้ย
เนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ว้าวโอ้ว้าว
Oh my god hello ไง
โอ้ my god เอาชีวิตรอด 99วันว้าวคืนแรกว่าน่าจะไปแล้วแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนมันขยับมาเลย อะไรอ่ะ
มันขยับจริงด้วยนี่มันทำอะไรน่ะว้าววิ่งไปแล้ว
ไปโหแม่งโคตรลำบากเลยนะเอาจริงวะ
เออว่ะ ว่าเราแย่ละกด
โอเคเรา
E เพื่อเป็นการ craft item โอ้แม่งมีฟาร์มโอ้แย่แล้วคุณซีแย่แล้วสมองกูเนี่ยแป๊บหนึ่งคุณซีการที่เราจะ
ไม่เราคราฟไปได้อ่ะ โอ้โห
craft ได้อะมันต้องมีล็อกอ๋อแป๊บหนึ่งนะโอ้
ล็อกนี่ไง
โอ้
เครื่องย่อยแบบว่า
ใช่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 คือเราจะต้องแบบ
ทำคอนเทนต์อ่ะ
บริหารด้วยว่าจะเอาล็อกตรงนี้ใส่ไฟหรือว่าจะเอาตรงนี้มาทำเป็นล็อกด้วยแล้วแต่
ได้เลย
อย่างนั้นเรา
ตัดไม้ 555
craft อะไรก่อนดี craft map หรือว่า craft อะไรก่อน
น่าจะต้องคราฟแมปปะเอามาดูก่อนไหม
โอเคงั้นกู craft map ละ
นี่แหละข้างหน้าเรานี่แหละไอเด็กเนี่ยมันมีเสียงเด็กร้องไห้อยู่
อ้าวเหรอกูไม่ได้ยิน
ใช่มันมีเด็กร้องไห้อยู่ข้างล่าง
เจ๋งว่ะ เสียงกูแบบ
เดี๋ยวมึงโดนแน่ก็ช้า
อ๋อเหรอ
เนี่ยเสียงเด็กร้องไห้ข้างในเนี่ย
เฮ้ยไม่มึงเปิดกล่องก่อนเนี่ยคุณซีเดี๋ยวมึงดูแม่งใช้เวลา1 ชั่วโมงในการเปิด เอาละตอนกลางคืนมา
โห กระชา
โอ้ my god คุณซีมึงเก็บเสื้อไปดีกว่าเราว่าเรายังไม่ต้องช่วยเด็กดีไหมคุณซีตอนกลางคืนมาแล้วเนี่ย
approach ถึงแล้ว
god โอ้ my god
โอเคโยนเก็บไว้ก่อน เผื่อเราได้ใช้
แป๊บนึง เฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยอะไร
somewhere deep in the forest เฮ้ยมันจับอะไรอะคุณซี
หมาป่าไง
รอ my god so spooky guys
เฮ้ย <laughs> so spooky guys
เออ
โอเค อย่างแรกเลยนะกูว่าเราต้องทำเบนซ์2ก่อนเลยทำยังไงก็ได้ให้ได้เบนซ์2เดี๋ยวเราต้องไปหาน็อตก่อนก็ชา
เออ where is not
น็อตเนี่ย วันที่3
นี่ไง not กูว่าเราสามารถดึงได้ออกมาไหม
ไม่แต่ม
มันเป็นนี่ไง
ัน grab ไม่ได้อะ grab ได้เหรอ
grab ได้เลย มา
หยิบได้เลย
เก็บใส่แซกเลยฮ่าฮ่าคุณซีมึงพลาดแล้ว กูอะ
ไหน
มีเสื้อแล้ว นี่ตะกี้กูเปิดออกแล้วมึงไม่เอา เฮ้ยโอ้ย
ว้าวคชาเฮ้ยนี่ไง ว้าวไดโน
เฮ้ยได้ เฮ้ย put in sack
โอ้โหนี่แม่งโคตรลักพาตัวเลยนี่หว่า
เรียบร้อยดีอย่างเงี้ย
ไม่กูจะบอกอะไรให้นะไอเด็กกูว่ามึงอยู่ที่เนี่ยมึงน่าจะปลอดภัยกว่ากูอยู่กูเลย
เออ ใช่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 ดูดิ โหวาดรูป
อะไร you are hungry
พี่หมีพี่กวางสุดน่ารัก
คชา โอ้ my god มาแบบครบ 5 สีเลยกูไปก่อนไหมอะ
โอ้มึงไปดีกว่า
นี่คืออะไรเอ่ย
โคอ่ะเฮ้ยกูว่าถ้าเป็นโคอย่างเงี้ยมึงว่ามันน่าจะแบบ
โค เผาได้นานปะแบบ
ใช้ทีนึง แซกกูเต็มแล้วเนี่ยนี่ไงกูเอาเด็กมาแล้วเอา
ไอเด็กไปไหนเฮ้ย
เฮ้ยแล้วมึงไปไหน นั่นแหละมันนั่งร้องไห้ตรงนี้โอ้ no ว้าว
โอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวมึงทำไมมึงเก่งกว่ากูอีก <laughs> พวกกูอยู่ตั้งนานแล้วยังค้าไม่ได้เลยมึงมาปุ๊บเจ็บเจ็บเจ็บได้เลยเหรอไอเด็ก โอเคครับตอนนี้เรา
They will now increase by 2 มันคืออะไรวะ ไม้คุณซีกูขาดอีก
เนี่ย
2เอาเข้ามาในเครื่องย่อยเลย
ไม้ มึงใส่เลยไหมนะ
เรียบร้อยมาเดี๋ยวกูครับ
โอเคทำเบนซ์เลยแล้วคราวนี้น่าจะมีอะไรให้เราคราฟอีกปะ
crafting เรียบร้อย
โอเคต่อไปมันปลดเข็มทิศ
โอ้โห
ปลด เบสนี่ไงมีเตียงนอนแล้วเฮ้ยเด็กมันดึกแล้วนอน
ไม่นอนดิได้นอน
ทำอะไรวะ99 วันเลยวะกูต้องอัดกี่ชั่วโมงวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะเอา bandage โอเค
อย่างนั้นเราไปหาเด็กให้มันครบๆไหมให้มันจะได้จบ
เออนั่นดิ
เพราะหน้าที่ของเราเราแบบเอาตัวเลือด99 no กูตามหาเด็ก4คนพอแล้ว
เออ จริงๆจริงๆเราแค่เอ้ยหรือว่ามันเป็นเกมหาเด็กก่อนวะ
นั่นดิว่าหน้าที่ของเรามันหาเด็กอะ
ไม่ได้ เออเราแค่เก็บเด็กแล้วก็กลับเพราะเราจะมาอยู่ทำไม99 วันใช่ไหมเด็ก
จริง เนี่ยมองหน้าหมอกเลยฮะ
โอเคเช้าแล้วไปดู
เฮ้ยมึงคราฟ bandage ด้วยเหรอ
ไม่เก็บมาจากกล่องอันนั้นแหละ
อ๋อ เกรินคิด
โอเคต่อไป
คาเค้นคิด
โอ้โห800
800เลยเหรอ800แล้วไปทางด้านนู้นด้วย
หนังก็ยัง
เฮ้ยคุณซีกูอยากจะบอกเว้ยกูไม่ได้มีกระสุนนะ
อ้าวเอ้ยเออแล้วพวก weapon น่ะอะไรได้บ้างอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูลองใช้ OX ดู
เฮ้ยกูได้รีโวเวอร์วะอ่ะ
อ๋อโอ้ยดีเลยคุณซีรีโวเวอร์โอ้ยโอ้ยกูจะตายอยู่แล้ว แม่งเกมนี้ hardcore กูเก็บไม่ได้
นี่ไง ดับดับ ไม่อ่ะกูถือไว้อันหนึ่งแล้วนะ
Oh my god
เฮ้ยวัดเขานั่งแจ๋วเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแล้ว
รีโวเวอร์
ทำไมมึงเปิดแล้วทำไมกูยังไม่เปิดวะ
มันแยกกันอีกครับ
เอ้ามันแยกกันเหรอ
ชาใช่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  ใช่
Oh my god คุณซีคุณต้องไม่เชื่อแน่ๆว่ากูเจออะไร
มีปืนปะ มึงได้อะไร
ผมได้ seed box
โอ้ my god ทำไมเราก็ต้องมาปลูกผักอะไรเนี่ย Grow a Garden เหรอ what the fuck
เฮ้ยเฮ้ย grow a garden
เนี่ย <laughs> Grow a Garden ในนี้เหรอ
เออว่ะ
ขอเปิดอันนี้ อ่ะ
ในห้องน้ำหญิง
โอ้ได้เป็นไรอ่ะ กู๊ดแซกอะไรอ่ะแซกดีกว่าเดิมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยดีเหรอมึงได้กูแซก
15
Oh god
โอ้ 15 ก็ยัง
อิจฉาเลย กูดแอคนี่คุณซีมึงจบแล้วเจอกูกูดแอค
เฮ้ยกูรู้แล้ว กูรู้แล้ว ได้กูแอคเหรอ
มึงเจอกูดแซกกูเจอกูดแอค
กูขอไปเก็บอะไรกินตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ไหวว่ากูจะตาย
กูเองก็ไม่ไหวแล้วคุณซีจริงๆมันจะหมดแล้วไม่แครอทไม่ช่วยอะไรกูเลย กูจะตายแล้วเนี่ย
กูเก็บเนี่ยกิน แล้วเพลงสุดระทึกขวัญมันมาแล้วดุมดุมดุม
ใช่เหรอ
เออมันมาแล้วเนี่ยครับ
ตึงตะตึงตึง คือ
กูกินเป็นกระต่ายเลยชิบหายแล้วกูต้องเอามึง
ผมไม่อยากฆ่ากระต่ายอะ เอาเว้ยมึงไม่ไล่ทุบกระต่ายเนี่ยนะ
มันมืดมันมืดแล้วมันมืดแล้วมันมืดแล้ว
Mystery Scoop Oh my god อะไรอะเฮ้ย
โอ้โหชนเผ่าซูลู
ซูลูเหรอ ใช่มันจบแล้วคุณซีผมคิดว่าเราน่าจะตายแล้วแหละ
เฮ้ยคชา no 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 เราจะไม่ตายเลยอ่ะ
เหรอเจอกู
หยิบปืนมา ไหนโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
โอ้
คชา
ยิงเลยเอาแม่งยิงไม่เข้าด้วยนึกเอายิงซูลูก่อน
โอ้
โอ้
ได้เดลิโลฮะ
Oh my god
โอเค เฮ้ย เฮ้ยเอากูได้กระสุนอะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยมึงติดบักอยู่ไอ้หนุ่มน้อยเจอกู free damage free damage free damage
นี่ไงไปเลย
เฮ้ยมันหนีไปแล้วหนีไปแล้วโอ้ยนิว
เฮ้ยเอามึงมาเผากินได้ไหมวะ
เฮ้ย
ทำอะไรได้บ้าง
ผมได้สร้อย gem มาว่ะมันไง
นี่คืออะไรอ่ะ
มึงกด E ได้ไหมนั่นน่ะ
อีเหรอทำอะไรได้อ่ะไม่ได้ใช่ไหมเผาได้ปะ
เออไม่ได้ เผา
ย่อยได้ไหม
เฮ้ยย่อยเหรอ
ย่อยแม่ง
โอ้โห
ย่อยแล้วเป็นไรอ่ะ
นั่นดิ อ๋อไม่มันเป็นใช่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 คือมันต้องใช้ในการ crafting bench 4
อ๋อโอเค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 
เราว่าเราทำเตียงก่อนไหม
โอเคโอเค ได้ทำเตียงก่อนดีกว่าครับ
โอเคผมทำเตียงละ
ผมว่านะเอาน็อตอะไรพวกนี้ไปใส่นี่น่าจะดีกว่า
แต่เตียงเราไม่มี
ย่อยไปก่อนนะ
นี่นะ
บอกว่ามาคอลอบบิวโอเบส
ใช่ อ๋อไม่มันจะเพิ่มเวลาของวันเพิ่มเวลาวันคุณซี
โอเค ไหนตรงไหนอ่ะ
คือถ้าเกิดเรากดเข้าไปดูตรงเนี้ยมันจะเขียน day counter will increase by one seed box ก็ทำอะไรได้นั่นน่ะเฮ้ยเราเปิดออกมาเว้ย โอ้โว้โอ้มันปลูกพริกปลูกพริก
โอเค ขอดูซิมีอะไร พอที่จะใช้ประทังชีวิตได้บ้างว้าว
โอ้กูแซกนี่แหละมันจบแล้วพวกมึง
โอ้ my god กูได้นี่มาแล้ว
เฮ้ยโอ้
เ
ชนเผ่าซูลู
ฮ้ยโอเคคราวนี้เราจะไม่เอ้ยนี่คืออะไรอะ
Ranger Lock one and don't care คุณซีไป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 เลย
Ranger Rock One อ๋อ
You are hungry เหรอไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยโอ้ย โหไม่ damage แรง โอ้ god
โอเคครับไปเก็บไปเก็บไป กูแซก
กูแซกเราว่าเราต้องสักหนึ่งตัวว่ะ
เฮ้ย กระชาเราต้องช่วยกันฆ่าช่วยกันฆ่า
ใช่ต้องสักหนึ่งตัว
เฮ้ยระวังตาย
โอเค
มา กระชา
อีกสักหนึ่งตัวโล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  โอ้ god กูซีรีบไปไรแนวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายนี่อะไรโอ้ว้าวติดสถานะน้ำเปียกโอ้มันมีการแบบ
ไป โอ้โห
ล่นถอยหลังอ่ะคุณซีมึงนึกออกป่ะ
โอเค <laughs> กินก่อน เฮ้ยกูต้องการไม้เยอะๆว่ะ
งูต้องการเหมือน
เพราะมึงดูดิไม้มันแบบ มันน้อยมากเลยนะเว้ย จริงๆเราต้องสำรองไว้ด้วยนะเว้ยเพราะว่ามันเดี๋ยวมันมีแบบเราไม่รู้ว่าถ้าไฟมันดับมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
จริง ใช่จริง
เฮ้ยดูดิมันมีเหมือนเป็นบาเรียอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ
เพราะว่าไฟเราไปไม่ถึงไง
มันหมอกเหรอ อ๋อโอเค
เฮ้ยหรือว่าการที่เราจะ
โอเคโอเค เห็นละ
โอ้ผมว่าแย่แล้วคุณซีการที่เราจะไปหาเด็กอีกคนนึงผมมองว่าเราจำเป็นที่ต้องแบบ
เออ
นะ
ยังไงวะ
ไฟเรามันต้องไปถึงด้วย
โอเค แปลว่าตอนนี้โปรเกรสไฟอ๋อมันต้องแบบขึ้นอีกขั้นหนึ่งอะนะ
ใช่ ใช่ไฟเราต้องไปถึง
มันพลิกว้าว grow a garden เหรอ
Oh no grow a garden no
เอ้า
อุ้ยมันบวก energy ให้เราด้วยนะ
เฮ้ยดีว่ะเอาไว้โดบไว้โดบ
กด E โอ้โหวิ่งไวโอ้โห ยาบูท
แปะ
มันเอาไว้หนีด้วยคุณซี
โอ้ โอเค
ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
เฮ้ยทำไมมันมีพริกอันนี้หวะหรือว่ายิ่งวันสูงๆมันยิ่งแบบ
ไม่ใช่ผมปลูกคุณซีคุณจำ seed pack ได้ไหมผมเปิด
อ๋อเหรอ
seed pack เว้ย
อ๋อ อ๋อแล้วมันกระจายเลยเหรอ
ใช่แล้วมันแม่งก็กระจายปลูกแบบ random
อ๋อ ไอหมาป่านี่คือแบบ Minecraft มากเลยอะ
เฮ้ยโอเค 100% ผมขยายให้ละ Map grown bigger let's go ตรงนี้แหละคุณซีกูว่าน่าจะใช่แล้วดูดิ
สวย แป๊บนึงขอเปิดเช็คก่อน มันต้องให้อะไรเราแน่ๆ
โอ
ของดี
้
ให้น้ำมันว่ะเขาจะ
น้ำมันเหรอ ผมเดินไปดูตรงนั้นน่ะแล้วผมรู้สึกว่ามันแย่มาก
ใช่เหรอมันฟิลโอ้ my god โอเคเข้าใจกูเข้าใจแล้ว
ใช่อุ้ยผมเจอ spear ละ
โอ้โหเก็บวิทยุไปด้วยเผื่อได้ใช้
เอาซูลูซูลูซูลู
ไม่เราเข้าไปในนั้นได้เหรอคะจ๊ะ
เข้ามาเลย
โอ้
โดนกัดหนึ่งทีโดนกัดหนึ่งโอ้ย
กัดตูด อะไรล่ะไอหมานี่
โอ้ยจะตายอยู่แล้ว
คะจ๊ะเราเข้าไปได้ปะหรือไม่ได้วะ
คือโอ้ my god
มันมืดแล้ววะ โอ้มันมีคนชนเผ่าอยู่โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่เจอกัน
ใช่ ผมถึงบอกคุณไง
เออ
โอ้ my god เฮ้ยคุณสิเฮ้ยมันอยู่ด้านหลังคุณสิ
บายสบายอะไรวะ
มันเดินตามเราไอ้เนี่ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย โอ้ยโดนไฟเหรอมึงอะโดนไฟเหรอมันนี่เอ้ยเอ้ยกวางหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย ไปเลย เดินสองขาได้ยังไง
กวางหน่อยมันกลัวไฟว่ะ
เฮ้เฮ้
ให้เหล็กหนักมาก
เฮ้ยเรามีของเยอะมากเลยนะแต่เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอวะ
ไหนดูหน่อยว่าทำได้อยู่นะ
Workbench นะต่อเลยไหม
Workbench ตรงไหนวะเออจะทำต่อเลยเหรอ ได้ดิ
เออ เผื่อเราได้ใช้แบบนี่ไง biofuel อะไรเนี่ย
เฮ้ยคุณซีเราทำ sundial ไหมอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเวลาไหนเป็นกลางวันกลางคืน
เออเออวะอ่ะ
เออ
นี่กูทำไปแล้วครับ
ทำเลยอะ
Sundial เอาบูปินวางหน่อยดินี่แล้วกัน มาแล้ว โอเคอีก25วิจะเป็นตอนเช้าครับ
โอ้ว้าวขอบคุณสวรรค์ว้าว เนี่ยบางทีอาจจะมีเด็กอยู่ข้างในก็ได้มีหมีด้วยนะเว้ย
โอ้โหมึงดูดิมีธนูด้วยมึงจะตายเอาด้วย
โอ้ my god นี่กู เจ๋งโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีธนูจริงด้วยว่ะ
แม่งยิง headshot ว้าวว้าว Minecraft PVP Minecraft PVP เอ
เจอกู PVP
อพยายามหมีข้างในนั้นเราก็ต้องตีนะเว้ย
โหมด มี เหรอตีเหรอเอ้ยเจอกูเฮ้ยโอ้โอ้ซีโอกูไม่น่าเข้าไปข้างในจะตายแล้วเนี่ย
ตี ตี
อู้ตัวแตก
โอเคครับ เข้าไปข้างในเอาของเอาของ
เฮ้ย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 คุณซี กูมีแนวโน้ม
เอาของก่อนในวันนี้เฮ้ย medkit
กูมีแนวโน้ม กูมีแนวโน้มว่าจะไปโลกหน้าวะคุณซีกูฝากมึงด้วยแล้วกัน
สวัสดี โอ้ โอเคขอเปิดเช็ดก่อนครับเพราะยังคาอยู่ควรเนี่ย
เนี่ยกูอยู่ข้างบนนี้มึงเห็นกูทำอะไรอยู่
อะไรก็ไม่รู้
โอเคคุณซีกูว่าเราน่าจะจบแล้ว จริงๆนะเว้ย
ไม่จริงไม่จริงไป
ไปกินพริกก่อน
เอากระยาเอาหิวกระยาหิว
ไหนวะเอาฮิวโอ้โหมึงทิ้งไว้ด้านหลัง
นี่ไง bandage เนี่ย เบ็ด
โอเค med kit healing โอ้สวยเลือดเต็มเลย
ไม่กูว่าเมื่อกี้มันไม่น่าใช่ที่เราต้องไปเว้ยผิดที่แล้วครับ
ไม่ตรงนั้นมันเป็นที่ที่เราต้องรู้อะ อย่างนั้นเดี๋ยวดูหน่อยว่ามีอะไรที่สามารถช่วยชีวิตพวกเราได้บ้าง compass อย่างนั้นเราซื้อเข็มทิศดีกว่าเราจะได้รู้ไงคุณซีว่าเราจะไปทางไหนเนี่ยนี่ไง
แต่ว่า กู รู้ เฮ้ย บ้านข้างหน้าเนี่ยเรายังไป
นี่ไง มันชี้ว่าเด็กอยู่ตรงไหนอะ เนี่ยคุณซีมึงเห็นเปล่า
โอเค
The campfire is almost out
มึงบอกว่าแฟ้มไฟ เอ้าเฮ้ยไฟมันเราจะหมดแล้ว
เฮ้ย what do you mean oh no oh คุณซี you are no longer safe I don't care ยังไม่ถึงเวลาไปช่วยเด็กก่อน
โอ้โหขยะมึง ช่วยเด็กไหมล่ะมันเนี่ยวับเอาไง
Oh no ผมว่าเราแป๊บนึงนะ revolver
กูไม่มีกระสุนแล้วเอ้ยกูยังมีอยู่นี่วะนี่ไงดับเลย
แม่งเอ้ยตัวแตกไปดิมึงอะโอ้ my god หมดแล้ว GG อะไรอย่างงี้
ดับเล ย โอเคมา
เจอกู Minecraft PVP โอ้ Minecraft PVP มันยังกินชิลลี่
Minecraft PVP Minecraft PVP Minecraft PVP
เฮ้ยอ๋อนี่ไงนี่ไงเด็กอยู่ตรงนี้คุณซี
ไหนเด็กเด็กเด็ก
นี่เราต้องฆ่าอันนั้นอีกหนึ่งตัว
หมาอีกหนึ่งตัว
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนอะ
นู่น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 ผมว่าไม่มันต้องใส่ปลอกคอสีฟ้าก่อนไหมอะ
ไม่แล้วหมาไปไหนแล้ววะ
นี่ไหมอะผมไม่รู้อะ
ไม่รู้อ่ะ
เรียบร้อย ตายไหม
พยาเร็วเหลือ1 นาที1 นาที
ไม่ หมาอยู่ไหน
หมาไม่บาโอ้ยไลโฟ
ใช่เหรอเป็นไปไม่ได
ได้ไลโฟ้มาเค้กคือ
Good Act กูอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยแล้วหมาป่าอีกตัวไปไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเกม
คืนนี้เป็นคืนสยองแล้วไม่ใช่เหรอคุณซี
ใช่
เอาอีกแล้วโอ้
มาแล้ว
ยโอ้ยฟ้าผ่าด้วย
คืนสยองครับผม
แป๊บหนึ่งนะ ไม้คุณซี เอาอีกละ
บอกอะไรอ่ะ มีกรุ๊ปมากรุ๊ปนั้นมาเทียบโอ้ยยัดเคมีแอนิเมชัน reload
กรุ๊ป mysterious ไอ้ยา หยุดเบียวไอ้ห่า
โอ้ยมึงแอคไป ไหน
เออคุณซี
ดูจัดการเองขยะคนเดียวได้
ไม่โอ้มึงดู
โอ้ โอ้โหยิงไม่โดนเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยมึงมีไรเฟิลกูแม่งมีแค่ spear เดียวโอ้คุณซี this is it this is it I think we done <laughs> we done คุณซีมันจบแล้วกูว่า
ขยะมึง มี
we done
ไม่ดันไม่ดัน
<laughs> We are done campfire is almost out yeah man I think we done เรียบร้อย you are no longer เฮ้ยไอ้มันกระโดดหนีไปแล้ว อ้าวอ้าว อ้าว help อ้าวคุณซีคุณจะตาย help me คุณซีสู้ๆกูแม่งโดน
เออ
jump scare หลอก แบบต่อเนื่องอ้าว
อะไรวะขยา
มึงตายเหรอ
เออ
เราเอาตัวรอดได้กี่วันวะ
ไม่เป็นไรขยาเราจะชุบชีวิตขึ้นมา
มึงยังจะชุบอีกเหรอ
ว้าวโอเค
ด้วยพลัง Robux เนี่ยนะ
เออเรารอดอยู่ขยาไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าว
โอ้ เฮ้ยเลือดหายไปครึ่งนึงอ่ะ
ตามมา
เฮ้ย
เฮ้ยขยากูรู้แล้วกูมีถังน้ำมันเว้ยเมื่อกี้กูใช้ไม่ทันไม่งั้นเรารอดแล้วโถเอ้ย ไม่แล้วหมาป่ามึงอยู่ไหนอะ
กูว่าน่าจะเป็นตัวมันตัวนี้ไหมมึงลองฆ่าตัวนี้ดู
ใช่เหรอวะ
ดิสนั่นแหละยิงเลยนั่นงัด
เนี่ยดับเลย <laughs> disappear เป็นไงบ้างอะ
เออ เฮ้ย
ไม่
ไม่เหรอ โอ้ my god หรือว่ามันติดบักว่ามันอยู่ข้างในนี้วะคุณซี
เกมบั๊ก ที่กูใช้ Robux ไปไม่เกิดผล
โอ้คุณซีตะกี้มึงเสียไปกี่ Robux นะ
200 Robux
ฮะ200 Robux โอเคกูว่าน่าจะได้เสียฟรีแล้วล่ะ
<laughs> แย่ว่ะ
แย่โอเคคุณผู้ชมครับก็อย่างที่คุณเห็นนะครับว่าเราหาหมาอีกตัวหนึ่งไม่เจอผมไม่รู้ว่าเขาเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนหรือว่าพวกเรานั้นควายเกินกว่าที่จะหาหมาตัวนั้นเจอ ก็เอาไว้ประมาณนี้ตอนนี้กี่คืนแล้วนะคุณซี
ตอนนี้เรา23ถ้าจบนี่ก็คือประมาณ27คืนได้
โอ้ก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าพวกเรานั้นสามารถผ่าน99คืนได้แล้วเป็นไงคุณซี yes
เย้อย่างน้อยเราก็มาที่กูกะไว้ 5วันไม่ใช่เหรอ
ว้าว this is epic พวกเราผ่าน 99 คืนแล้วใช่
ตอนนี้มันได้แค่20 20 27 ถือว่าเรามาไกลอยู่
เอ้ยไม่คุณซีใจเราผ่าน99คืนแล้ว
เฮ้ย
เราเอาใจเราว่านึกออกปะ
เราโอเคกูเข้าใจว่าเราผ่าน99วันในจินตนาการก็จะ
ใช่เราผ่าน99วันแล้วนะครับถ้าเกิดผมเห็นคอมเมนต์ไหนในช่อง YouTube ที่บอกว่ามึงไม่ผ่าน99วันนั่นไม่ใช่เรื่องจริงแล้วผมจะลบคอมเมนต์นั้นทิ้งด้วย
<laughs>
ก็
โอ้โห
ประมาณ
โหดร้ายมาก ใจร้ายสุด
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับทุกคน
ๆครับ
ถือว่าพวกเราทำเต็มที่แล้วแล้วกันเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้มาหาพิวดีพายคุณซีมึงพิวดีพายมึงร้องเพลงมา โอ้แม่งตัดเลย